บดเบิ้งใส่ที่ใส่กรอกกันนะ สุกแล้วได้ไหนตีไปใส่ สุกแล้วแม่นบ่เนี่ยยายพร
ไปเอาตับให้ไปเอาตับให้น้องตังสุกแล้วสุกแล้ว
ฮะ สุกคือเจ้าคือปกมาอ่อนคักแท้
สุกก็นี่มันดีแข็ง พอมันไฟลุกได้ล่ะ
แม่นตีโอ้พี่น้องสวัสดีจ้ะ มากินข้าวกับปิ้งใส่กรอกปิ้งหม่ำน้ำกันจ้ะโอตีมามามากินข้าว ปิ้งจะโดนแล้ว แต่ว่าไฟอ่อนเกิน
ต้องอ้อนตัว
เอาแม่กินข้าวเลย เอาข้าวออก อันนี้ข้าวโพดที่ตีซื้อมาให้บักโชคสิ เดี๋ยว
ใครอยากก็กินแล้วกัน กินรถไปอยาก
ปิ้งใส่กรอกมึงไปได้ยังมา
ได้มีตังค์เด้
ปิ้งตับอีตังตีปิ้งตับหมาหน่อย อัน นี่จ้ะส้มผัก ตำแจ่วปลาแดกฟ้าผ่า ปลาแดกแก้วผ่าผ้า เอาให้หน่อยแม่ เอาลงไปเลยก้องข้าว มากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้อง เท่านี้ละมื้อนี้เดี๋ยวขอเอาถ้วยกัน ใส่แม่กินรสเปิ้งนี่แม่ กินเลยแม่กินเลย เมื่อหนาวปานใดดอกมันหนาวมันเย็นแน่แต่เมื่อคืนนี่แหละ ดีมา กินเลยสวยแล้ว งับเข้ามางับไปยังเขาบ่ได้แหย่เจ้าเด้อนะ
อยากหลังย่านมึงบ่มีวันหน้า
<laughs> มาค่ะพี่น้องมาผล
มาเด้อลูกหลานเด้อบานเนี่ยกินข้าวน้ำกัน
ปิ้งมัม กินเลยเอาย่ำใดจะค่อยกินก้อนหมูปลรวบตวบตาบไร อันนี้ออกไปสักก้อนหมูเนี่ย กินก้อนเนี้ยสมผักจ้ะพี่น้อง สมผักกะสมผักบัว สมผักบัวค่ะ ถือกันเป็นหยังเด้อค่ะเด้อกับอันนี้ กับแจ่วฟ้าพา กินก้อนที่แม่ทุกเทียว
โอ้ยกินโลด
โอ้แขนขัดอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ฮ้อน ตัวนี้มัมจ้ะ <laughs> ยายป้อนแล้วยายท้องดอกตุ้มหูดอกเล้าไว้ อันนี้ใส่กรอกได้ไหมอ่ะ กับพี่เอาค่ะ ตัวนี้ใส่กรอกแซ่บก็มัมแม่ ใส่กรอกจ้ะพี่น้อง
มามาลูกหลานเอ้ยกินข้าวน้ำกันบัด
เจ้าเนี่ยเจ้าก็จำได้ เขาว่าใช่พี่กาย
อยากได้สมผักเนาะ
อยากไปกินก็ค่อยใหญ่เอา แก้วบ่ดีกินบ่ได้เด้อค่ะ ส้มผักไผละตีพอดีพอดี เจ้ ก็ค่อยยำ
น้ำบ่ไหลซุมื้อซุมื้อไหลก็ใจให้
ค่ะเนาะ
กระดาษของห้องเก่า
ค่ะ
เก่ากระดาษ
ย่านไม่หยดจ้ะ เอิ้นช่างมากินข้าว ไส้กรอกแซ่บค่ะพี่น้อง
กระดาษไหน เดี๋ยวนี้นอนนี่ ผมมันมีสามคนผมมีอะไรอยู่ เดี๋ยวนี้พอแล้วเฮาตายปุ๊บ บักเพื่อนที่โดดมาจาก ยังไงล่ะ ยอดกลางลงเนาะ เอาแล้วมาตกกลางลงไม่ได้ โอ้ย มันคงคนไทยบ่ครับ อยู่ข้างมันหันมันก็มันบ่สุก บักโอ้ย โดดมาโง่มากแม่งแล้วมันสุก
ตัวนี้มัม อันส้มเด็ด
ของขึ้นบ่ ของขึ้นมาหากูเนี่ย ไอ้เบียร์ เดี๋ยวไอ้ที่นี่ไปไว้ห้อยเด้อ เดี๋ยวสิไปต่อปั๊มน้ำของแรงนั่นน่ะ
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง
อาบน้ำอุ่น